ชาย
ผมไม่ได้ผมเฉย
เออ อยู่ไหนมันก็
ๆเรื่องของมันไง
แบบว่าเราเป็นข้าวเปลือกตกอยู่ที่ไหนมันก็งอกเงย
เฉยเฉยเฉยทุกวันนี้เฉย ก็ผมยังพูดเลยเมื่อกี้เนี่ย เออมันอยู่ที่มันชินเฉยๆแล้ว
หืม
ไม่มีสื่ออะไร
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆจะคิดดิคิดฟุ้งซ่าน
เฉยๆแล้ว มันก็มีคิดบ้างแต่ว่ามันก็เฉยๆแล้วไง
มันก็เลิกคิดได้แล้วมันก็เดินไปต่อไปข้างหน้าแล้วก็
มันก็ไม่ได้ว่าว่าเลิกคิดมันไม่เลิกคิดก็เห็นก็คิดว่าคือแฟนเก่า
เออ
มันไม่บอกว่ามันไม่ได้เห็นว่าเห็นเห็นไปก็เออตั้งแม่มันเออไม่ได้อย่างนั้น
อืม
แต่มันก็เลิกคิดแล้วจริงๆอ่ะถ้าไม่เลิกคิดก็ผมก็อยู่ได้แล้วงั้นผมก็ไม่ได้โทรหามันสักทีผมไม่เคยโทรหาเลยนะ
ตาม อืม
ผมก็เจอกันสองครั้งนั่นน่ะแป๊บๆผมก็ไม่คุยอยู่แล้ว เพราะผมผมบอกถามมาที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เดินออกไปมันเดินออกไปเองให้ผมไม่ง้อผมไม่ง้อ ถ้าคิดว่าผมง้อมันดีขึ้นดีขึ้นเพื่ออะไรอ่ะแล้วกูขนาดนี้แล้ว
เราก็อย่า
เดี๋ยวมันก็เดินจากไปหัวไม่อีก
เราก็ไม่ต้องไปโทษใครทั้งนั้นแหละ
ไม่ได้โทษใคร
อืม
โทษธรรมชาติไง
เออ
หืม
เรายังไม่พร้อมที่จะง้อเฉย
ธรรมชาติ
โทษธรรมชาติก็ไม่ได้เหรอ
เราก็ไม่ต้องโทษเรา
เราเราไม่เราไม่อะไรวะ
เราเรายังไม่มีไม่มีน้ำยาเหรอ
เราก็ไม่ต้องไปโทษตัวเอง
เออเราไม่มีน้ำยาเองเนี่ยไปโทษธรรมชาติ
เราก็ไม่ต้องไปโทษใคร
อืม
เราก็ไม่ต้องไปโทษตัวเองด้วย
ไม่ได้โทษใคร
หืม
อืม
โทษไอ้โชค
งานผมนี่เนาะ
แมน
มีส่วนโจกเลย
โทษลิขิตฟ้า
เขาเห็นโตเนี่ยเขาจะบ่อยากกลับ
ฮะ
ลิขิตของฟ้า
อืม